สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ รหัสวิชา วหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่องเกมถอดรหัส โดยคุณครูสารภีชูนุกูลพงษ์กันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูมาตรฐานกันก่อนนะคะ มาตรฐาน ว สี่จุดสอง เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงจำนวน ในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริงอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงานและการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทันและมีจริยธรรม ตัวชี้วัด ป ห้าทับหนึ่ง ใช้เหตุผลเชิงตรรกะในการแก้ปัญหา การอธิบายการทำงาน การคาดการณ์ผลลัพธ์จากปัญหาอย่างง่าย ค่ะ ทีนี้เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ การเข้าสู่เกมถอดรหัส เราจะเข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โคดดิ้งไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เด็กๆ เราก็คลิกไปที่คำว่าเกมถอดรหัสค่ะ ค่ะ หรือเด็กๆจะเข้าไปที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช โคดดิ้งไทยแลนด์ ดอท แอป สแลช มินิเกม สแลช ไซเฟอร์ ก็ได้นะคะ รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะ เราก็ไปคลิกที่คำว่าเริ่มเลยนะคะ ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วก็จะเจอหน้านี้นะคะ เด็กๆ ศูนย์บัญชาการ สวัสดี ผมชื่อผู้กองมานะ เป็นหัวหน้าศูนย์บัญชาการ ขณะนี้หุ่นยนต์กำลังยึดครองโลก จับผู้คนเป็นตัวประกันนะคะ เด็กๆก็คลิกที่คำว่าต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเจอหน้านี้อีกนะคะ ศูนย์บัญชาการจะบอกว่าเราต้องการคนมาช่วยกอบกู้โลก คุณสนใจรับภารกิจหรือไม่นะคะ เราก็คลิกที่คำว่าแน่นอนค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเจอศูนย์บัญชาการจะบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆที่ได้เลือกคุณมา อันดับแรกให้เราเรียกชื่อคุณว่าอะไรนะคะ เราก็คลิก ต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าที่ให้เด็กๆนะคะ ตั้งชื่อและเลือกตัวละครค่ะ เด็กๆสามารถกรอกชื่อได้เลยนะคะ ที่สำคัญอย่าใช้ชื่อที่มันเป็นคำหยาบหรือว่าล้อเลียนใครต่อใครนะคะ เด็กๆ เมื่อเราตั้งชื่อสำเร็จนะคะ มันก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะคะ ยินดีต้อนรับสายลับจุดๆๆตามชื่อที่เราตั้งไว้นะคะ ตอนนี้หุ่นยนต์ได้จับตัวประกันกระจายไปตามเมืองต่างๆ ค่ะ แล้วจะมาเจอหน้านี้นะคะ เขาจะบอกว่าหุ่นยนต์เหล่านี้เขาสื่อสารกันด้วยการเข้ารหัส หรือที่เขาเรียกว่า cipher นะคะ เด็กๆก็คลิกต่อไปได้เลยค่ะ ค่ะ ถ้าเราถอดรหัสได้สำเร็จนะคะ พลังของหุ่นยนต์จะลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็คลิก ต่อไปค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะ เกมจะบอกว่าคุณพร้อมหรือยัง ถ้าเราพร้อมแล้วก็คลิกที่คำว่าพร้อมแล้วแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยได้เลยค่ะ เกมนี้นะคะหุ่นยนต์ก็จะสื่อสารกันด้วยรหัสสามแบบด้วยกันนะคะ แบบแรกนะคะเขาเรียกว่ารหัส Picture Cipher ค่ะ อันที่สองนะคะรหัส Morse Code ค่ะ แล้วก็อันที่สามนะคะ รหัส Pig Pen Code ค่ะ เอ๊ะแล้วมันคืออะไรกันนะรหัสสามอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เรามาดูอันแรกนะคะ รหัส Picture Cipher นะคะ มันก็คือเป็นการใช้สัญลักษณ์รูปภาพแทนตัวอักษรนั่นเองนะคะ เช่น เด็กๆเห็น Apple ไหมคะ Apple รูป Apple นะคะ จะแทนด้วยตัวอักษรตัว A ค่ะนะคะ รูปกระต่ายนะคะ รูปกระต่ายจะแทนด้วยอักษรตัว R ค่ะ นะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการคิดกันนะคะ จากภาพเด็กๆจะเห็นได้ว่ามีรูปม้าลาย แล้วก็รูปปลาหมึกอยู่สองตัวนะคะ เราจะต้องถอดรหัสตรงนี้แล้วก็ตอบคำถามด้านล่างให้ได้นะคะ วิธีการคิดนะคะไม่ได้ยากเลยค่ะเด็กๆ เราก็ต้องมาดูว่าม้าลาย ม้าลายแทนตัวอักษรตัวอะไรคะ ตัว Z ค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะอ้าวถัดมาปลาหมึก ปลาหมึกแทนด้วยตัวอักษรอะไรคะ ถูกต้องค่ะ แทนด้วยตัวอักษรตัว O นะคะ ปลาหมึกมีสองรูปก็แทนด้วยตัวอักษรตัว O เช่นเดียวกันนะคะคำตอบเราก็คือเอาตัว Z แล้วก็ O O มาเรียงต่อกันนะคะ ดังนั้นรหัสของคำตอบนี้ก็คือคำว่า ซูค่ะ ซูแปลว่าอะไรนะคะเด็กๆเก่งมากค่ะ แปลว่าสวนสัตว์นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้คำตอบนะคะ ว่ารหัสคำตอบนี้คือคำว่าซูนะคะ เราก็พิมพ์คำว่าซูไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วคลิกที่คำว่าต่อไปได้เลยค่ะเด็กๆ ค่ะ เด็กๆลองทำดูบ้างนะคะ จากรูปนี้นะคะ จะมีรหัสคำตอบอยู่นะคะ จะมีรูปเด็กผู้หญิง รูปถังน้ำ แล้วก็รูปลิง ใช่ไหมคะ เอ๊ะ รหัสคำตอบนี้มันคืออะไรนะ เราก็ต้องมาดูก่อนนะคะ ว่ารูปเด็กผู้หญิงแทนด้วยตัว G นะคะ รูปถังน้ำแทนด้วยตัว Y รูปลิงแทนด้วยตัว M ดังนั้นรหัสคำตอบนี้ก็คือคำว่า Gym นะคะ G Y M นะคะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วเด็กๆก็พิมพ์ลงในตอบคำถามได้เลยค่ะ มาลองอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะ โอ้โห เยอะแยะเลย จะถอดรหัสได้ไหมคะเนี่ย เรามาดูก่อนนะคะ มีรูปอะไรบ้าง มีรูประฆัง มีรูปช้าง มีรูปแอปเปิล มีรูปสุนัข แล้วก็มีรูปหมวกนะคะ เด็กๆก็ค่อยๆดูนะคะ รูประฆังแทนด้วยอักษรตัว B นะคะ รูปช้างล่ะคะ รูปช้างแทนด้วยตัว E Apple แทนด้วยตัว A รูปสุนัขแทนด้วยตัว D รูปหมวกแทนด้วยตัว H นะคะ เด็กๆก็เอาสามคำนี้มาเรียงต่อกันจะได้คำว่า beach นะคะ beach B E A C H beach นะคะ เด็กๆก็พิมพ์ลงไปเลย แล้วก็คลิกที่คำว่าส่งคำตอบค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูการถอดรหัส Morse Code กันบ้างนะคะ Morse Code คืออะไร Morse Code เป็นการใช้ขีดและจุดเป็นสัญลักษณ์แทนตัวอักษรนะคะ ตัวอย่างเช่น มีจุดหนึ่งจุดกับขีดหนึ่งขีด แทนตัวอักษร A นะคะ จุดหนึ่งจุดขีดสามขีด แทนตัวอักษรอะไรคะ เด็กๆช่วยคุณครูดูหน่อยเร็ว อ่า ตัว J นะคะ มีขีดสามขีดแทนตัวอักษรอะไรคะ อ่า แทนตัวอักษรตัว O นะคะ เห็นไหมคะ รหัสมอร์สมันก็คือการใช้ขีดและจุดเป็นสัญลักษณ์แทนตัวอักษรต่างๆนั่นเองค่ะ ทีนี้เด็กๆลองมาช่วยกันหาคำตอบจากรหัสนี้กันดูบ้างนะคะ อีมันคืออะไรเนี่ยนะคะ วิธีการคิดไม่ได้ยากเลยค่ะ เราก็มาดูตัวแรกนะคะ ขีดหนึ่งขีดกับจุดสามจุด เราก็ต้องมาดูว่าขีดหนึ่งขีดกับจุดสามจุดเนี่ยแทนสัญลักษณ์ของตัวอักษรอะไรเอ่ย เด็กๆช่วยครูดูหน่อยเร็วตัวอะไรนะคะ เออแทนตัวอักษรตัว B นะคะ อ้าว ต่อมา จุดหนึ่งจุดกับขีดหนึ่งขีด แทนตัวอักษรอะไรนะ อ้าวแทนตัวอักษรตัว A นั่นเองค่ะนะคะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งค่ะ จุดหนึ่งจุด ขีดหนึ่งขีด จุดหนึ่งจุด แทนตัวอักษรอะไรคะ ตัว R นะคะ ตัว R นำตัวอักษรทั้งสามตัวมาเรียงต่อไปกันเป็นคำศัพท์ คือคำว่า bar นะคะ ถูกต้องค่ะ เมื่อถูกต้องปุ๊บเด็กๆก็คลิกคำว่า ต่อไปได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ อีกรหัสหนึ่ง รหัส Pigpen Code นะคะ เอ๊ะ มันคืออะไรเนี่ย รหัส Pigpen Code นะคะ รหัส Pigpen Code หรือเขาเรียกอย่างว่ารหัสเล้าหมูนะคะ เด็กๆ เป็นการแทนที่ตัวอักษรแบบหนึ่งตัวหนึ่ง เช่น เห็นไหมคะ มันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้เราก็ต้องมาดูว่าสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ เป็นรูปอะไรเอ่ย มุมฉากแล้วมีจุดอยู่นะคะ มันแทนสัญลักษณ์อักษรอะไรนะคะ เด็กๆมาช่วยครูดูหน่อย มันคือแทนตัวอักษรตัว P นะคะ อ้าว เป็นเหมือนเครื่องหมายมากกว่าแบบนี้ค่ะ แทนตัวอักษรอะไรคะ ตัว T นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้ล่ะ เด็กๆคืออะไรคะ แทนตัว O นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวอักษรแต่ละตัวจะมีสัญลักษณ์ที่แตกต่างกันนะคะ เด็กๆต้องดูให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้เด็กๆลองมาทำเองดูบ้างนะคะ จากภาพนี้ค่ะ จะมีตัวอักษรซ่อนอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะคะ เด็กๆต้องช่วยกันคิดแล้วค่ะนะคะ วิธีการคิดเราก็ต้องมาดูสัญลักษณ์ทีละตัว สัญลักษณ์นี้แทนด้วยตัวอักษรตัว P นะคะ สัญลักษณ์ตัวที่สอง ตัวนี้เด็กๆช่วยดูหน่อยเร็ว แทนตัวอักษรอะไรคะ อ่า แทนตัวอักษรตัว O ค่ะ อ้าว ตัวนี้ล่ะคะ แทนตัวอักษรอะไรเอ่ย ตัว S นะคะ ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้แทนด้วยตัวอักษรตัว T นะคะ พอเด็กๆได้แล้ว เด็กๆก็เอาตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งสี่ตัวมาเรียงต่อกัน ก็จะพบว่ารหัสคำตอบนี้คือคำว่า post นะคะ post เด็กๆก็พิมพ์ลงไปเลย แล้วก็คลิกที่คำว่าต่อไปค่ะ เป็นไงคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆถอดรหัสที่กำหนดถูกต้องนะคะ เด็กๆก็จะได้รับชัยชนะ และที่สำคัญจะได้รับใบประกาศนียบัตรด้วยนะคะ คุณครูขอให้เด็กๆเล่นเกมอย่างมีความสุข แล้วก็ถอดรหัสให้ถูกต้องนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในเกมต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ